Hello everyone, welcome back to the class of English with Teacher Prae again. Today we are going to study the new topic is Unit three at the supermarket. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูแพรอีกครั้งนะคะ ในคลิปวิดีโอการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ซึ่งวันนี้เราจะเข้าสู่หน่วยใหม่แล้วก็คือ Unit three เรื่องราวเกี่ยวกับ at the supermarket นักเรียนน่าจะทุกคนน่าจะรู้จัก supermarket นะคะ แต่เราจะมาเรียนอะไรเกี่ยวกับ supermarket นั้น เดี๋ยวไปดูกันนะคะ Today we gonna use notebook and also workbook. So just prepare yourself before we get started. แล้วก็เตรียมสมุดแล้วก็หนังสือแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยด้วยก่อนเข้าสู่กระบวนการเรียนค่ะ Okay, let's start. ข้อตกลงก่อนเรียนนะคะ หนึ่ง ให้นักเรียนอ่านและศึกษารายละเอียดจากหนังสือเรียนภาษาอังกฤษ Smile ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ หน่วยการเรียนรู้ at the supermarket และดำเนินกิจกรรมดังต่อไปนี้ค่ะ มีการศึกษาคำและประโยคจากหน่วยการเรียนรู้เรื่อง at the supermarket มีการโจทย์และคัดคำศัพท์ตามที่ครูผู้สอนกำหนดให้ มีการทำแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนและหนังสือแบบฝึกหัด Smile หน่วยการเรียนรู้ at the supermarket และทุกครั้งอย่าลืมค่ะ ส่งงานตามระยะเวลาที่กำหนดเพื่อบันทึกคะแนนและบันทึกเวลาเรียนนะคะอ่ามาดู lesson plan ก่อนนะคะว่านักเรียนจะต้องเรียนอะไรบ้างนะคะ ในบทที่ สาม Unit three at the supermarket เราจะแบ่งเป็น lesson one and lesson two เราจะเข้าสู่ lesson one ก่อนนะคะ Number one food and drinks เราจะเรียนเรื่องคำศัพท์อาหารและเครื่องดื่มค่ะ Number two like or don't like แล้วก็เรื่องการแสดงความคิดเห็นว่าชอบหรือไม่ชอบ เพราะฉะนั้นบทนี้มีการเขียนประโยคแบบสั้นนะคะ And number three some any แล้วก็เป็นไวยากรณ์ค่ะ คือหลักการใช้ some และ any ค่ะ Today we gonna study about food and drinks. วันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับอาหารและเครื่องดื่มนะคะ มีคำศัพท์อาหารและเครื่องดื่มอะไรบ้างในชีวิตประจำวันของเราภาษาอังกฤษที่นักเรียนรู้จักลองคิดนะคะ คิดและทบทวนไว้ในหัวก่อน ในใจเราก่อน แล้วดูว่ามีคำศัพท์ที่ครูแพรสอนเนี่ย แล้วจะตรงกับที่นักเรียนได้เรียนรู้มาหรือเปล่ามาดูกันนะคะ ดูจากรูปค่ะ สามารถใช้รูปในหนังสือได้นะคะ เพราะว่าเป็นรูปเดียวกัน What is this? What is this? This is bread. This is bread. B R E A D bread. Bread แปลว่า ขนมปังค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ bread bread ขนมปังค่ะ What is this? What are these? They are chicken. They are chicken. เป็นไงคะ chicken คืออะไรคะนักเรียน โดยปกติแล้วถ้าเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์เราจะบอกว่าไก่ แต่นี่เป็นคำศัพท์อาหารจะแปลว่า ไก่หรือเนื้อไก่นะคะ chicken C H I C K E N chicken ไก่หรือเนื้อไก่ค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ chicken ไก่หรือเนื้อไก่ค่ะ What is this? This is biscuits. This is biscuits. B I S C U I T S biscuits Biscuit แปลว่า บิสกิตเลยตรงๆเลยก็ได้ค่ะ หรือขนมปังกรอบนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ biscuits biscuits biscuit หรือขนมปังกรอบค่ะ จบบทนี้น่าจะมีนักเรียนหลายคนมีอาการ hungry คือหิวนะคะ What are these? Pears รู้จักไหมคะนักเรียน Pears P E A R S pears ลูกแพรค่ะ ครูแพรเนี่ยคือแพรนะคะ แต่อันนี้คือผลไม้ชื่อว่าลูกแพรค่ะ นักเรียนรู้จักลูกแพรหรือเปล่า รสชาติจะคล้ายๆเหมือนกับสาลี่อย่างเงี้ยค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ pears pears ลูกแพรค่ะ สาเหตุที่เติม s เพราะว่ามีหลายลูกนะคะ อ่า นี่นักเรียนต้องรู้จักแน่นอน แล้วก็มีนักเรียนหลายคนชอบรับประทานนะคะ This is strawberries. Strawberries. S T R A W B E R R I E S strawberries. Strawberries แปลว่าอะไรคะ แปลว่า strawberry นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ strawberries strawberries strawberry ค่ะ อ่า นี่ก็ต้องรู้จักค่ะ This is carrots. Carrots. C A R R O T S carrots. Carrot ค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ Carrots. Carrot ค่ะ อันนี้ก็เป็นขนมที่นักเรียนทุกคนหรือเกือบหลายคนเลยชอบรับประทานกันนะคะ ขนมอะไรเอ่ย Cake. This is cake. อีกครั้งหนึ่งนะคะ Cake. C A K E cake ขนมเค้กนั่นเองค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ Cake ขนมเค้กค่ะ อ่า นี่ง่ายเลย เป็นสิ่งที่มีส่วนประกอบของโปรตีน สารอาหารโปรตีน แล้วนักเรียนน่าจะได้รับประทานทุกวัน This is an egg. Egg. E G G egg. ไข่ค่ะ Egg. E G G egg. ไข่ค่ะ อืม What is this? บางทีภาพอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนนะคะ แต่คำศัพท์ก็จะประกอบให้เพื่อความชัดเจนนั่นเองนะคะ Rice. Rice. R I C E rice. Rice แปลว่า ข้าวนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ Rice. Rice. ข้าวค่ะ ข้าวสวย ข้าวหุงที่นักเรียนรับประทานทุกวันนี้เราเรียกว่า rice นะคะ Okay, next, what is this? This is soup. Soup. S O U P soup. Soup น้ำซุปอย่างนี้นะคะนักเรียน อีกครั้งหนึ่งนะคะ soup. Soup. ซุปค่ะ อ่า มาเลยนะคะ Okay guys, open your workbook on page number, let me take a look, twenty-four อีกครั้งหนึ่งนะคะ Look at your open your workbook on page number twenty-four and look at number one แล้วก็ดูไปที่ข้อที่หนึ่งค่ะ นักเรียนจะเห็นเลยค่ะว่าเหมือนกันเป๊ะ แบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกัน แต่ว่าครูแพรจะฝึกนักเรียนอ่านอีกครั้งหนึ่งก่อน เพราะว่าบางคำก็อาจจะเป็นคำศัพท์ที่ไม่ได้ระบุไปในสไลด์ก่อนหน้านะคะ แต่เป็นคำศัพท์ที่เราได้เรียนมาแล้ว มาดูเป็นแนวนอนนะคะ มาอ่านพร้อมกันด้วยนะคะ ถ้าผู้ปกครองหรือว่าคณะครูต่างโรงเรียนนะคะ ควบคุมนักเรียนอยู่ เน้นย้ำให้เขาอ่านตามด้วยนะคะ จะได้เป็นการฝึกค่ะ Number one, chicken.
Chicken อะไรนะ chicken ไก่ใช่ไหมคะ Number two แนวนอนนะคะนักเรียนจำได้ไหม bread bread ขนมปัง ต่อเลยนะคะ eggs eggs ไข่ Bananas bananas จำได้ไหมคะ bananas คืออะไรคะ กล้วยนะคะ ต่อเลย pears pears ลูกแพรต่อนะคะ oranges oranges ส้มค่ะ strawberries strawberries strawberry ใช่ไหมคะ The last one cake cake ขนมเค้กค่ะ โอเค มาดูหมายเลขหนึ่งก่อน หมายเลขหนึ่งจากรูปค่ะ น่าจะเป็นอะไรเอ่ย Number one oranges oranges O R A N G E S oranges ส้มนะคะ ซึ่งส้มมีหลายผลก็เลยต้องเติม s ลงไป จำมาไว้เรื่อยๆนะคะนักเรียน เดี๋ยวจะเกิดกระบวนการจำค่ะ Number two what is this ในรูปครูแพรอาจจะมีความเบลอเล็กน้อย แต่ในหนังสือเรียนของนักเรียนจะต้องชัดเจนนะคะ Number two is bananas bananas กล้วยนะคะ B A N A N A S bananas กล้วยนั่นเองค่ะ โอเค number three what is this อะไรเอ่ย pears pears P E A R S pears ลูกแพรนะคะ What is number four That's so easy มีคำศัพท์ให้อยู่แล้วนะคะ ข้อสี่ eggs eggs ไข่ใช่ไหมคะ What about number five Chicken chicken C H I C K E N chicken อะไรคะ ไก่หรือเนื้อไก่นะคะ มาดู number seven เด็กผู้ชายนะคะ Look at the boy What does he want to buy อะไรที่เขาอยากจะได้คะ Oh sorry เอา number six ก่อน ลืม number six เลย number six นะคะก็คือ strawberries strawberries S T R A W B E R R I E S strawberries strawberry นะคะอ่าคราวนี้ไปที่ข้อเจ็ดนะคะ โฟกัสครูแพรจิตใจโฟกัสอยู่ที่ข้อเจ็ดมาก เพราะเป็นสิ่งที่ครูแพรชอบทาน cake Cake C A K E cake ขนมเค้กค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยใน supermarket เขาจะแบ่งเป็นโซนใช่ไหมคะ โซนของแห้ง โซนของผักผลไม้ โซนของเบเกอรี่นะคะ ข้อ แปด ค่ะ bread bread B R E A D bread ขนมปังค่ะ ง่ายไหมคะนักเรียน Okay guys, your homework for today. แบบฝึกหัดที่ทำไปก่อนหน้านี้ไม่ต้องถ่ายรูปส่งนะคะ นักเรียนเพราะว่าวันนี้นักเรียนมีการบ้านอันนี้ค่ะ คัดคำศัพท์ดังต่อไปนี้พร้อมแปลลงในสมุดอย่างละหนึ่งหน้าเว้นบรรทัดนะคะคำศัพท์ดังต่อไปนี้ได้แก่ bread ขนมปัง chicken เนื้อไก่ biscuits ขนมปังกรอบนะคะ pears ลูกแพรแล้วก็ strawberries strawberry นะคะ เพราะฉะนั้น how many words are there you have to write on your notebook? One two three four five five words. วันนี้ครูแพรให้ ห้า คำนะคะ เขียนลงในสมุดนะคะ ฝึกเขียนเยอะๆ เพื่อที่จะได้เกิดกระบวนการท่องจำนะคะ นักเรียนสู้ๆนะคะ แล้วถ่ายรูปส่งให้ครูแพรนะคะ Okay guys, how's about today? Be- today it maybe it's quite difficult because you study the new words. But you can do it because you are great student for me. เป็นยังไงคะนักเรียนวันนี้ ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงเพราะว่าเป็นคำศัพท์ใหม่ เราจะฝึกไปด้วยกันนะคะสำหรับ Unit ทรี แต่ครูแพรมั่นใจมากว่าเด็กๆ ขยันแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้เสมอนะคะ อย่าลืมส่งการบ้านนะคะ Don't forget to do my homework and I will see you next class. You can contact me follow this YouTube, Facebook and also Line and I will see you next class. เจอกันใหม่คาบหน้าค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ต้องขอขอบคุณเว็บไซต์ Slides Carnival นะคะสำหรับธีม PowerPoint สวยๆ ในการจัดทำวิดีโอในครั้งนี้ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ